ในคลิปนี้ผมจะมาแชร์ แปด เทคนิคที่ผมได้ใช้เพื่อเปลี่ยนตัวเองจากคนที่โคตรขี้เกียจให้กลายเป็นคนที่มีวินัยที่เวลาพูดอะไรเนี่ยครับก็ทำได้ตามที่พูดครับ สวัสดีครับทุกคนผมนัทนะครับ ปัจจุบันเป็นนิสิตแพทย์จุฬาชั้นปีที่สองครับ และคือหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าผมเป็นคนที่มีวินัยมาก เพราะดูเป็นคนตั้งใจเรียนแล้วก็ทำคลิปเกี่ยวกับเทคนิคการเรียนต่างๆ แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยครับการทำอะไรตาม plan ที่ผมวางไว้เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากสำหรับผมมากๆเลยนะครับ และผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนที่มีวินัยมากเท่าที่ทุกๆคนคิดครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกกำลังกายสม่ำเสมอ การอ่านหนังสือวันละ สองถึงสาม ชั่วโมง หรือบางทีเนี่ยครับผมการลงคลิปแบบนี้ทุกอาทิตย์เนี่ยทุกๆอย่างเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากสำหรับมากๆเลยครับ และหลายครั้งเนี่ยผมก็ทำไม่ได้ตามที่ผม plan เอาไว้ แต่ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแชร์ แปด เทคนิคที่ผมได้ใช้ครับที่ช่วยเปลี่ยนผมจากคนที่ไม่สามารถทำตาม plan นี้ได้เลยนะครับให้เป็นตัวผมในปัจจุบันที่มีวินัยมากขึ้นครับและผมเชื่อว่า แปด เทคนิคนี้เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่เพื่อนๆสามารถนำไปปรับใช้ได้เช่นกันครับผม ข้อแรกคือเราเป็นคนกำหนดชีวิตของเราเองครับผม และมันไม่มีคุณสมบัติอะไรในชีวิตเราเนี่ยที่สามารถหยุดยั้งไม่ให้เราทำตามความฝันได้ เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าตอนป สาม ป สี่ ป ห้าเนี่ยผมมีความฝันมากๆเลยว่าผมอยากจะเป็น content creator และอยากเรียนแพทย์ ดังนั้นเวลานั้นเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่มั่นใจตัวเองเลยครับ หุ่นผมก็ไม่ดี ผมก็ขี้อายไม่กล้าพูดกับคนและพูดไม่เก่งอีกด้วย แถมเป็นคนที่ไม่มีวินัยครับผม ตอนนั้นเนี่ยคือมีงานมีอะไรให้ผมทำผมว่าไม่ทำเพราะผมติด YouTube และอยากดูคน cast เกมเล่นเกม Minecraft มากเลย แต่พอเวลาผ่านไปนะครับผม และผมไม่ได้ลงมือแก้ไขอะไรกับชีวิตตัวเอง และไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับ มันก็ถึงจุดนึงที่ผมเริ่มคิดว่า ถ้าสมมติผมปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ปล่อยให้ชีวิตของผมเนี่ยถูกกำหนดโดยโชคชะตา หรือว่าตอนที่ผมเกิดเนี่ยผมมีลักษณะยังไง ชีวิตของผมคงไม่เปลี่ยนไปจากนี้ครับ และตั้งแต่ตอนนั้นที่ผมคิดได้ในช่วงม สอง ม สามนะครับ ผมก็เริ่มลงมือทำครับผม เริ่มจากการออกกำลังกายให้สม่ำเสมอก่อน แล้วมันก็ทำให้ผมเนี่ยมีความมั่นใจตัวเองมากขึ้นได้ครับผม และพอมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ผมก็ลองหันมาฝึกพูดครับผม ลองรับงานแนวพิธีกรที่โรงเรียน แล้วก็ลองลงคลิปแรกๆใน channel นี้ครับผม ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมลงเกี่ยว cast เกม แล้วค่อยเปลี่ยนมาพูดเรื่องเทคนิคการเรียนในภายหลังครับผม และหลังที่ผมทำสองสิ่งนั้นเสร็จนะครับ ผมก็อยู่ประมาณม ห้า ม หก และตอนนั้นเนี่ยเป็นจุดที่คล้ายๆชี้วัดเลยว่า ไอ้ความเชื่อว่าผมสามารถกำหนดชีวิตตัวเองเนี่ย มันเป็นความเชื่อที่ถูกต้องหรือเปล่า ก็ตอนนั้นเนี่ยเป็นใกล้เวลาที่ผมต้องสอบเข้าคณะแพทย์ และผมไม่ได้เป็นคนหัวดีขนาดนั้นครับ ผมก็เลยบอกกับตัวเองว่า ผมจะอ่านหนังสือจนกว่าผมจะรู้สึกว่าผมอ่านหนังสือหนักที่สุดในประเทศครับผม คือผมอาจจะไม่ได้อ่านหนักที่สุดหรอก แต่ว่าผมจะอ่านให้หนักที่สุดเท่าที่ผมทำได้ครับผม เพราะผมเชื่อว่าผมเนี่ยสามารถกำหนดชีวิตของผมได้ครับ และพอผมพยายามไปเรื่อยๆครับผม รู้ตัวอีกทีเนี่ยก็คือผมถูกเชิญมาสัมภาษณ์แล้วก็สอบติดคณะแพทย์ในฝันของผมนะครับ และทั้งสามเรื่องนี้นะครับผมมันก็แสดงให้ผมเห็นนะว่า ไม่ว่าเราจะมีความฝันอะไร หรือว่าเราจะเริ่มต้นตรงไหนนะครับ เราเป็นคนตัดสินและกำหนดโชคชะตาชีวิตของเราเองครับผม ถ้าเรามีความฝันอยากทำอะไรให้ได้นะครับ เราแค่ต้องมีวินัยและพยายาม และไม่ให้สิ่งรอบตัวสิ่งเร้าหรือว่าตัวตนเราในอดีตเนี่ยเป็นตัวกำหนดว่าเราทำไม่ได้ครับผม อันนั้นเนี่ยเป็น mindset อย่างแรกที่ผมปรับได้ และผมคิดว่ามันช่วยให้ผมเป็นคนที่มีวินัยมากขึ้นนะครับ เพราะผมรู้ว่า ตัวผมเองเนี่ยเป็นตัวตัดสินว่าผมจะได้อะไรในชีวิตนี้ครับ แต่เพื่อนเชื่อไหมครับว่ากว่าผมจะคิดได้ขนาดนี้นะครับ สิ่งที่ผมต้องผ่านมาคือการตกผลึกความคิดตัวเองที่เป็นระยะเวลานานพอสมควรเลยครับ และวิธีที่ผมชอบใช้ที่สุดนะครับคือการเขียน journal ครับผมหรือเขียนบันทึก และในตอนนี้นะครับผมมี template หนึ่งที่มีชื่อว่า Nerdy Student Template อยู่ ถ้าเป็นคนไหนเนี่ยอยากเขียน journal แบบผม อยากใช้ template แบบผม บริหารจัดการตารางชีวิตแบบผมนะครับ ก็สามารถดู template นี้ได้เลยนะครับ สามารถกดลิงก์มุมขวาบนของหน้าจอได้เลย หรือว่าลิงก์ใน description เพื่อสั่งซื้อได้เลยครับผม ในนั้นเนี่ยผมรวบรวมมาให้ทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดตารางอ่านหนังสือ การจัด planner ชีวิต และมี hyperlink ให้กดมากกว่า ห้าพัน hyperlink ด้วยครับผม สามารถเข้าไปลองเล่นดูได้เลยครับผม เทคนิคที่ สอง คือการเล่นเกมระยะยาวครับผม คือในตอนแรกเนี่ยสาเหตุที่ทำให้ผมไม่มีวินัยเลยนะครับ เป็นเพราะว่าผมทำอะไรไปแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าทำไปแล้วมันก็ไม่เกิดผลหรอก หรือบางทีผมลงมือทำไปแล้วครับผม แต่ว่าผลลัพธ์เนี่ยมันมาช้ากว่าที่ผมคิดไว้เยอะมากๆเลยครับ อย่างตอนม สอง ม สามเนี่ยผมอยากจะเริ่มเป็น content creator ผมเลยทำสิ่งที่ง่ายที่สุดเลยครับผม ก็คือหยิบเครื่องเล่นเกมผม PlayStation สี่ แล้วก็เริ่ม cast เกมครับผม ผมลงไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คลิป แล้วพอลงไปเสร็จแล้วเนี่ยผมผู้ติดตามขึ้นประมาณแค่ สามสิบถึงสี่สิบ คนนะครับ แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยผมก็เปลี่ยนแนวทำคอนเทนต์จากการ cast เกมเป็นการพูดเกี่ยวกับเทคนิคการเรียนครับ และทำแบบนั้นอยู่ประมาณเกือบปีครับผม ก็ได้ผู้ติดตามแค่ หนึ่งพัน คนเอง ซึ่งลองนึกดูนะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมมีเป้าหมายว่าถ้าสมมติผมทำ YouTube ติดต่อกันและต่อเนื่องสัก สองถึงสาม ปีเนี่ยคงจะมีผู้ติดตามแสนคนได้แล้ว แต่ผมทำไปประมาณปีครึ่งแล้วนะครับ และมีผู้ติดตามแค่ หนึ่งพัน คน ตอนนั้นเนี่ยผมท้อมากๆเลยครับ เพราะว่าผลลัพธ์เนี่ยมันน้อยกว่าที่ผมคาดคิดไว้เยอะมากๆเลยครับ และตอนนั้นเนี่ยก็ทำให้ผมถอดใจและเลิกทำ YouTube แล้วก็ไม่มีวินัยไปช่วงหนึ่งเลยครับผม แต่จนผมได้ไปเจอคำพูดหนึ่งของบิลเกตส์ผมซึ่งเขาพูดไว้ว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะคิดไปไกลและคาดหวังเกินไปว่าในหนึ่งปีเขาสามารถทำอะไรได้ แต่เขาจะคาดหวังน้อยกว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในระยะเวลา สิบ ปีครับผม คือพูดง่ายๆเนี่ยคำพูดนี้เตือนสติผมมากเลยครับผม และมันได้ปรับ mindset ของผมว่าแทนที่ผมจะไปโฟกัสในระยะสั้นว่าเป้าหมายของผมเนี่ยต้องได้ หนึ่งแสน sub นะ ผมไปโฟกัสที่เป้าหมายระยะยาวดีกว่าครับผมว่าสมมติผมอยากได้สัก หนึ่งแสน sub หรือ หนึ่งล้าน sub นะครับผม ผมก็วางแผนไว้ว่าในระยะเวลาต่อจากนี้ไปประมาณสัก ห้า ปีหรือ สิบ ปีนะครับ ถ้าผมลงคอนเทนต์ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆเนี่ยยังไงผลลัพธ์มันก็เกิดครับผม เพราะในอีก สิบ ปีหรือในระยะยาวมากๆเนี่ยผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับผม และผมพยายามทำแบบนั้นมาต่อเนื่องเรื่อยๆครับผม จนตอนนี้เนี่ยผมทำ YouTube มาประมาณ สี่ถึงห้า ปีแล้ว และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยครับก็คือผมได้ผู้ติดตามเกือบ หนึ่งแสน คนแล้วครับผม ซึ่งผมไม่คาดคิดเลยผมว่ามันจะมาถึงจุดนี้ได้ แต่ยังไงนะครับผม การปรับ mindset เล็กๆ แค่เปลี่ยนจากมุมมองการเล่นเกมระยะสั้น เป็นการเล่นเกมระยะยาวแบบนี้เนี่ยครับ มันช่วยให้ผมมีวินัยมากขึ้นมากเลยครับผม เทคนิคข้อที่ สาม คือเลิกพยายามแต่จงสร้างระบบครับ คือเวลาที่ผมพยายามทำอะไรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการอัดคลิป YouTube การทำการบ้าน การอ่านหนังสือ หรือการออกกำลังกาย ผมมักจะพยายามหาวิธีอู้ครับผม และผมไม่รู้เพื่อนๆใช้วิธีเหมือนผมหรือเปล่า แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เวลาที่มีอะไรมารบกวนตารางครับผม ไม่ว่าจะเรื่องเล็กแค่ไหนก็ตาม ผมมักจะใช้มันเป็นข้ออ้างในการไม่ต้องทำสิ่งที่ผมต้องทำครับผม อย่างบางทีเนี่ยถ้าคุณพ่อคุณแม่โทรมาคุยกับผมประมาณ ห้า นาทีหรือ สิบ นาที และกลายเป็นว่าผมมีเวลาอัดคลิปไม่ถึง สอง ชั่วโมงเต็มแบบที่ผมวางบล็อกไว้ ผมก็จะใช้ข้ออ้างว่า เอ้ย ผมมีเวลาไม่ถึง สอง ชั่วโมง แปลว่าผมไม่ต้องอัดคลิปตอนนี้ แล้วค่อยไปอัดทีหลังก็ได้ เพราะไหนๆเวลาก็ไม่พออยู่แล้ว ดูหนังเลยแล้วกัน หรือว่าทำอะไรอย่างอื่นไปเลย ไอ้ความคิดแบบนี้นะครับผม มันทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถทำตามตารางที่วางไว้ได้หลายครั้งเลยครับผม และผมก็มีวิธีแก้ ซึ่งก็คือการสร้างระบบครับผม เพราะหลายครั้งนะครับผม สาเหตุที่ทำให้เราไม่สามารถทำตามตารางแบบนี้ได้เนี่ย เป็นเพราะว่าเราไม่ได้สร้างระบบที่บังคับตัวเราให้ทำตามตารางแบบนั้นครับ ซึ่งตัวอย่างระบบก็คือ อย่างสมมติผมต้องออกกำลังกายหลังเรียนเสร็จใช่ไหมฮะ ผมรู้ว่าในวันนี้เนี่ยผมต้องเรียนเสร็จประมาณสี่โมงครึ่งหรือห้าโมง ผมก็เลยจอง Grab Win ไว้เลยครับผมว่าตอนสี่โมงครึ่งหรือห้าโมงเนี่ยให้มารับผมที่คณะแพทย์ แล้วก็ไปเล่นเวทที่สยาม ทำแบบนี้นะครับผมก็แปลว่าผมไม่มีเวลา โอ เอ แล้ว เพราะว่าถ้าผม โอ เอ เนี่ยสิ่งที่ผมจะเสียไปก็คือเงินที่ผมจอง Grab Win ไปแล้ว และบางทีพี่วินเนี่ยก็ต้องนั่งรอผมเป็นเวลานาน ซึ่งเขาก็เสียเวลาด้วยครับผม หรือถ้าไม่ได้อยากสุดโต่งขนาดนั้นนะครับผม แต่เป็นกิจวัตรอะไรง่ายๆแบบตื่นมาแล้วอาบน้ำเลยเปลี่ยนชุดเลย และไม่ต้องโอเอเล่นโทรศัพท์บนเตียง สิ่งที่เราสามารถทำได้ครับผมก็คือเวลาที่เรานอนเนี่ยอาจจะเอาโทรศัพท์ไปชาร์จไว้อีกห้องหนึ่งก็ได้ครับ แล้วก็เตรียมชุดเตรียมทุกอย่างไว้ครับผม แล้วก็วางไว้ข้างเตียงของเรา ตื่นมาปุ๊บเนี่ยครับผม เราจะได้เห็นเลยว่าเราเตรียมชุดไว้แล้ว และห้องน้ำก็อยู่ข้างหน้าเรานิดเดียวเอง ก็หยิบชุดแล้วเข้าไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดเลย แล้วค่อยออกไปใช้โทรศัพท์ครับ คือถึงแม้มันอาจจะไม่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่การที่เราเห็นอะไรแบบนี้นะครับผม มันก็ช่วยเตือนสติเรา ทำให้เรามีโอกาสทำตามกิจวัตรที่เราวางไว้ได้มากขึ้นครับผม และดังนั้นเนี่ยผมบางทีผมรู้สึกว่ามันอาจจะง่ายกว่า ถ้าสมมติเราสร้างระบบอะไรแบบนี้ ที่มันจะช่วยให้เรามีแนวโน้มในการทำตามกิจวัตรหรือทำตามเป้าหมายเราได้ทุกวัน แทนที่เราจะไปพยายามบังคับตัวเองให้ทำสิ่งที่เราไม่ได้อยากทำในทุกๆวันครับผม และจนถึงตอนนี้ท่านเพื่อนคนไหนเนี่ยชอบการที่ผมมาเล่าเรื่องส่วนตัวของผมและแชร์ข้อคิดต่างๆที่ผมได้รับในชีวิตประจำวันแบบนี้นะครับ ก็สามารถกดติดตามอีเมลประจำสัปดาห์ของผมได้นะครับ โดยการที่แอดไลน์ Official ของผม แล้วก็ส่งไปว่า news ครับผม N E W S หรือกดลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม เพื่อเข้าถึงฟอร์มการสมัครรับอีเมลประจำสัปดาห์จากผม ซึ่งอันนี้เนี่ยครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยครับ เพราะทุกวันอาทิตย์เนี่ยผมเองเป็นคนชอบเขียนอยู่แล้ว ผมก็เลยอยากแชร์เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของผม รวมไปถึงข้อคิด อาจจะเป็นคำพูดต่างๆที่ผมได้รับจากหนังสือหรือ podcast ที่ผมฟังและผมชอบ และบางทีเนี่ยผมก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆเรื่องการเงินหรือการลงทุนที่ผมได้รับมาครับผมจากเพื่อนของผมเนี่ยแหละ ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจอยากได้รับอีเมลประจำสัปดาห์แบบนี้นะครับ ก็สามารถกดสมัครได้เลยครับผม ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แต่บางทีเนี่ยผมการมีระบบที่บังคับตัวเรามากเกินไปเนี่ยอาจจะไม่ได้ส่งผลดีขนาดนั้นครับ สิ่งที่เราควรทำเนี่ยก็คือหาวิธีมีวินัยแบบยั่งยืนที่สุดครับ คือหลายครั้งเนี่ยเวลาที่เรามีเป้าหมาย สิ่งที่คนส่วนใหญ่รวมตัวผมเองด้วยนะครับที่อยากจะทำมากๆเลยก็คือ รีบวิ่งไปถึงเป้าหมายครับผม รีบทำรีบเสร็จ แล้วก็รีบรับรางวัลจากเป้าหมายที่เราวางไว้ครับผม พอทำแบบนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยครับผมในอุดมคติเรานะครับก็คือพยายามให้เสร็จไปแล้ว เราก็จะได้มีเวลาพักยาวๆเลยครับ แต่เพื่อนเชื่อไหมครับว่าความคิดแบบนั้นเนี่ยมันดีในระยะสั้นครับผมเพราะเรามีไฟในการทำงานมากไฟมันแรงและตั้งใจทำงานได้หนักมากๆเลย แต่สำหรับระยะยาวเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมเพราะถ้าเรามี passion และมุมมองแบบนั้นเนี่ยครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเราจะทำงานให้หนักเกินไปครับผมในระยะสั้น จนเราไม่สามารถทำงานหนักแบบนั้นติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆได้ เพราะไม่งั้นมันจะเกิดภาวะหมดไฟครับผมและเราก็จะไม่สามารถรักษาวินัยในการทำงานเอาไว้ได้ สิ่งที่ดีกว่าคือเราควรจะหาวิธีทำยังไงก็ได้ ให้เรามีวินัยแบบยั่งยืนมากขึ้นครับผม เราไม่ต้องพยายามหนักขนาดนั้นก็ได้ครับผม แต่ทำยังไงก็ได้ให้มีกระบวนการการที่เราสามารถพยายามทำงานแบบนั้นต่อเนื่องกันได้เป็นระยะเวลานานๆครับ เพราะความสำเร็จในเป้าหมายทุกๆอย่าง หรือว่าส่วนใหญ่ที่เราตั้งไว้นะครับ มันไม่ใช่การวิ่งระยะสั้นครับผม แต่มันคือการวิ่งมาราธอนครับ เป้าหมายส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้สนหรอกครับผมว่าเราจะทำงานได้หนักขนาดไหนในระยะเวลาสั้นๆ เขาสนแค่ว่าในระยะยาวเนี่ยครับผม เราสามารถทำงานติดต่อกันและมีวินัยต่อเนื่องได้นานขนาดไหนครับ ถ้าเราสามารถมีวินัยต่อเนื่องและมีกระบวนการที่ยั่งยืนได้นะครับ แค่นี้เนี่ยเราก็ชนะทุกคนแล้วครับ ลองนึกตามผมดูนะครับ สมมติผมต้องเตรียมสอบคณะแพทย์นะครับ และเนื้อหาเนี่ยมันเยอะมากๆเลย ผมต้องอ่านหนังสือทั้งหมดหนึ่งร้อยชั่วโมง ถ้าสมมติบังคับแล้วก็บีบตัวเองให้อ่านหนังสือแค่ประมาณสี่วันนะครับ มันก็ตกวันละประมาณยี่สิบห้าชั่วโมง ซึ่งเอาจริงๆนะครับ มันก็เป็นไปไม่ได้จริงนะครับ หรือถ้าสมมติเป็นห้าวันหน่อยครับผม อาจจะวันละประมาณยี่สิบชั่วโมงได้ครับ แล้วก็นอนวันละสี่ชั่วโมง คือถึงแม้เนี่ยครับผมทำแบบนั้นอาจจะเสร็จเร็วจะใช้เวลาน้อย และผมอาจจะสอบได้คะแนนโอเคพอสมควรเพราะว่าอ่านเนื้อหาครบจริงๆนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาเนี่ยก็คือหลังจากสอบเสร็จไปแล้วนะครับ ผมอาจจะต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูตัวเองครับผมหรือว่าพักผ่อน และกลายเป็นว่าถ้าสมมุตินะครับผมหลังสอบแล้วผมมีต้องถ่ายคลิปต่อ หรือว่าต้องไปออกงานนู่นนี่นั่นต่อ แต่ในทางกลับกันเนี่ยถ้าสมมติผมจัดตารางให้อ่านหนังสือวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แล้วก็อ่านล่วงหน้าเลย หนึ่งถึงสอง เดือนครับผมทำแบบนั้นเป็นนานๆนะครับกลายเป็นว่าผมมีเวลาไปเที่ยวกับเพื่อนด้วย คะแนนสอบผมก็โอเคด้วย และแถมสมมติสอบเสร็จนะครับ ผมก็ไม่จำเป็นจะต้องฟื้นฟูตัวเองขนาดนั้นครับ เพราะผมไม่ได้อ่านหนังสือหนักขนาดนั้นติดต่อกัน และมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้ผมเกิดภาวะหมดไฟครับผม บางทีเนี่ยอาจจะทำให้ผมมีวินัยมากขึ้นด้วย เพราะผมเคยชินกับการอ่านหนังสือ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงครับ พอสอบเสร็จปุ๊บเนี่ยผมจะเริ่มอ่านหนังสือบทถัดไปที่ต้องสอบในอีกสามเดือนข้างหน้าเลยก็ได้ครับ แล้วมันก็ทำผมมีเวลาว่างมากขึ้น แถมถ้าต้องออกงานหรือว่าถ่ายคลิปแบบนี้เนี่ยก็ไม่มีปัญหาอีกด้วยครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ บางทีนะครับอย่าไปโฟกัสกับการพยายามหากระบวนการที่ทำตามเป้าหมายเราได้เร็วที่สุด แต่จงหากระบวนการที่ยั่งยืนที่สุดกับตัวเราครับ ที่เราสามารถพยายามทำมันได้ทุกวัน โดยที่เราไม่เหนื่อย แล้วก็ทำไปได้เรื่อยๆครับผมแบบมีความสุข เทคนิคที่ห้าคือการหาเพื่อนร่วมทางครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะเคยได้ยินคำพูดว่ายิ่งสูง ยิ่งหนาว ยิ่งเหงา ก็คือเวลาที่เราพยายามจะทำอะไรตามเป้าหมายของเราเนี่ยครับ สิ่งที่มักจะเกิดขึ้นก็คือเรามักจะใส่ใจกับเป้าหมายของเรามากๆ จนบางทีเนี่ยเราไม่ได้สนใจสิ่งรอบข้างของเราขนาดนั้นครับ บางทีเพื่อนชวนไปเที่ยวเนี่ยก็ไม่ได้ไปเที่ยว อาจจะมานั่งถ่ายคลิปแบบนี้ นั่งทำงานของเรา หรือว่านั่งทำธุรกิจของเราทำเว็บไซต์อยู่ หรือบางทีคุณพ่อคุณแม่ชวนไปทานข้าว อาจจะไม่ได้มีเวลาว่างไปทานกับท่านเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับผม มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าบางทีเนี่ยก็ตัวคนเดียวอยู่พอสมควรเลยนะ และไอ้ความเหงาเนี่ยครับผมมันก็กัดกินคนบางคน ทำให้เขาไม่สามารถมีวินัยอยู่ได้ เพราะว่าเขารู้สึกเหมือนกับว่ากระบวนการทำงานของเขาเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เขามีความสุขมากต่อไป เพราะเขาต้องละทิ้งเวลาที่ใช้อยู่กับคนอื่นๆครับ แต่เพื่อนเชื่อไหมครับว่าถ้าสมมติบางทีเนี่ยเรามีเพื่อนคนหนึ่งที่เราสามารถเดินทางร่วมกันไปได้ เขามี mindset เหมือนกับเรา มี vision เหมือนกับเรา และพยายามทำอะไรของตัวเองเนี่ยคล้ายๆกับตัวเราเลยครับผม บางทีเนี่ยผมการให้เราเดินทางไปข้างหน้า พยายามทำตามเป้าหมายเราไปเรื่อยๆนะครับผม และเพื่อนคนนั้นก็ทำตามเป้าหมายของเขาไปเรื่อยๆเหมือนกัน บางทีเนี่ยไอ้ยอดเขาที่มันเหงาเนี่ยอาจจะไม่ได้เหงาอีกต่อไปนะครับผม เพราะเรามีเพื่อนร่วมทางไปด้วยครับ และการให้เรามีเพื่อนร่วมทางแบบนี้เนี่ย นอกจากการที่เขาจะคอยเตือนสติเราได้ในเวลาที่บางทีเนี่ยเราไม่สามารถทำงานตามวินัยของเราได้ ไม่ได้ทำงานตามตาราง หรือบางทีขี้เกียจนะครับ เขาอาจจะเดินมาเขกหัวเราก็ได้ แล้วก็ให้เรากลับไปทำงาน แล้วก็ทำตามวินัยของเรา หรือพูดเตือนสติของเราก็ได้ครับ ผมว่าเป้าหมายชีวิตจริงๆที่เราเคยบอกเขาว่าเราอยากได้เนี่ย มันคืออะไร และทำไมเราต้องทำงานต่อไปครับ หรือบางทีถ้าไม่ได้เป็นเรื่องนั้นนะครับผม สิ่งที่เขาสามารถทำได้ก็คือ เขาอาจจะให้ความรู้และความเข้าใจบางอย่างกับเราที่เราไม่เคยคาดคิดว่าจะได้มาก่อนก็ได้ครับ อย่างตอนที่ผมเข้าคณะแพทย์มาเนี่ย ผมบอกเลยว่าการที่เจอเพื่อนสนิทของผมณตอนนี้นะครับ เป็นสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตของผมมากๆเลยครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมโฟกัสแค่การทำ YouTube ผมอยากจะทำคลิปออกมาให้ดีที่สุด แล้วก็ช่วยเหลือคนเกี่ยวกับการเรียนให้ได้มากที่สุดครับ แล้วก็แค่เรียนให้ดี แล้วก็เป็นแพทย์ที่ดีในอนาคตครับ แต่ตั้งแต่ผมเจอเพื่อนคนนี้เนี่ยครับ ผมก็มาโฟกัสกับการทำ YouTube มากขึ้น เรื่องเรียนก็แบ่งเวลาได้ดีขึ้น แถมนอกจากนั้นเนี่ยครับ ทุกครั้งที่ผมคุยกับเพื่อนคนนี้ คือเขาเป็นคนที่มีความรู้เรื่องการเงินเยอะมากเลยครับ เคยไปฝึกงานที่กองทุนต่างๆ แล้วก็มีความเข้าใจด้านการเทรดและการลงทุน และทุกครั้งที่ผมนั่งทำงานกับเขาเนี่ยครับ สิ่งที่ผมได้เรียนรู้ก็อาจจะเป็นเรื่องการเงินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคริปโตเคอเรนซี การบริหารการเงินเบื้องต้น การลงทุน การเลือกสินทรัพย์ หรือว่าการทำความเข้าใจว่าข่าวโลกณตอนนี้นะครับ มันมีความสัมพันธ์กับการเปลี่ยนแปลงของราคาสินทรัพย์ต่างๆยังไงบ้างครับ คือพูดง่ายๆเนี่ยก็คือแทนที่ผมจะโฟกัสกับแค่การทำ YouTube และการเรียน และมีความรู้แค่สองด้านนี้ กลายเป็นว่าเวลาที่ผมทำงานพวกนั้นเนี่ยครับ ผมก็ได้ความรู้เรื่องการเงินเข้ามาด้วยครับ เพราะเพื่อนสนิทของผมคนนี้ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่มีเป้าหมายตัวเองและมีปัญหาว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้มีวินัย อาจจะลองหาเพื่อนร่วมทางครับ ใครสักคนเนี่ยที่เราสามารถไว้ใจได้ มี mindset คล้ายๆกับเรา แล้วก็สามารถทำตามความฝันตัวเองได้เหมือนกับเราครับผม ถ้าเจอเพื่อนคนนั้นเนี่ยผมอยากให้รักษาเพื่อนคนนั้นไว้ดีๆเลยนะครับ เพราะเขาเป็นเพื่อนร่วมทางที่อาจจะอยู่กับตัวเราไปตลอดเลยครับ และน่าจะช่วยให้เรามีวินัยกับเป้าหมายของเรามากขึ้นอีกด้วยครับ เทคนิคข้อที่หกก็คืออย่าลืมเป้าหมายที่แท้จริงของเราครับ คือหลายครั้งเนี่ยผมเองก็เป็นคนที่ท้อแท้กับการพยายามทำอะไรหลายๆอย่างอยู่เหมือนกัน อย่างการทำ YouTube เนี่ยบางทีผมยอมรับนะผมก็เหนื่อย จนผมไม่สามารถถ่ายแล้วก็ให้ energy ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบวันนี้ครับ หรือบางทีเนี่ยพอเรียนไปเรื่อยๆนะครับผม สิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันก็ท้อครับผม เพราะเนื้อหามันเยอะ เนื้อหาบางอย่างก็ยาก และบางทีถ้าเราไม่รู้เนื้อหาบางอย่างเนี่ยครับผม เราก็ไม่สามารถช่วยเพื่อนๆทำงานในงานกลุ่มได้ และคือหลายๆอย่างมันมามัดรวมกันก็เหนื่อยครับผมบางที แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ช่วยให้ผมสามารถก้าวข้ามความรู้สึกลบๆแบบนั้นได้นะครับ คือการที่ผมนึกถึงเป้าหมายที่แท้จริงที่ผมได้บอกตัวเองตั้งแต่ตอนแรกก่อนเริ่มพยายามทำทุกอย่างเลยครับ ซึ่งก็คือผมอยากจะเป็นคนที่มีเงินมากพอ จนผมไม่ต้องทำงานที่ผมไม่อยากทำ เลือกได้ว่าผมอยากจะทำงานอะไร และจะยิ่งดีไปใหญ่เลยนะครับผมว่าถ้าสมมติผมมีเงินมากพอจนผมไม่ต้องทำงานเป็นหมอเพื่อเอาเงิน ผมก็สามารถทำงานเป็นแพทย์ในแนวการทำจิตอาสาได้เลยครับผมไม่คิดเงินค่าผู้ป่วย แล้วก็ทำงานเป็นคล้ายๆบริการสังคมเลยครับผมเป็นหมอที่ไม่คิดค่ารักษาใดๆผู้ป่วยพอทุกครั้งที่ผมรู้สึกว่าอะไรมันยากนะครับสิ่งที่ผมจะนึกย้อนมาก็คือคำพูดของผมที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับซึ่งผมได้พูดกับตัวเองและตกลงไว้ตั้งแต่ตอนม หก แล้วว่าผมอยากจะทำมันให้ได้จริงๆในชีวิตนี้และทุกครั้งครับผมไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรที่มันยากขนาดไหน การรู้เป้าหมายที่แท้จริงของผมแบบนี้ที่มันเป็นตัวตนของผมจริงๆและผมรู้ว่ามันจะทำให้ผมมีความสุขจริงในชีวิตนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้ผมสามารถฮึดสู้และพยายามต่อไปได้ครับถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยรู้สึกท้อแท้อาจจะลองถามตัวเองดูก่อนครับผมว่าสิ่งที่เพื่อนทำอยู่ตอนนี้นะครับมันตอบโจทย์เป้าหมายที่แท้จริงในชีวิตของเพื่อนหรือเปล่าถ้ามันตอบโจทย์ก็พยายามสู้ต่อไปครับผมและทำเป้าหมายนี้ให้มันเกิดขึ้นแต่ถ้าไม่ตอบโจทย์อาจจะลองกลับมาคิดดูครับผมว่างั้นเราจะพยายามทำอะไรดีที่มันตอบโจทย์กว่านี้ครับเทคนิคที่เจ็ดนะครับก็คือพลาดครั้งเดียวไม่ได้แปลว่าต้องพลาดตลอดครับเวลาที่เราเริ่มทำอะไรหรือลงมือทำอะไรสักอย่างเนี่ยผมเข้าใจนะเพื่อนๆน่าจะเป็นเหมือนผมก็คือเราอยากทำให้มัน perfect หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย วางแผนว่าอยากจะลงคลิป YouTube ทุกอาทิตย์ก็ต้องลงให้ได้ทุกสัปดาห์ห้ามขาดเด็ดขาดและเมื่อไหร่ที่เราทำพลาดตามเป้าหมายเราวางไว้แม้แต่ครั้งเดียวนะครับเราก็จะรู้สึกแย่กับตัวเองมากๆเลยครับแย่จนบางทีเนี่ยผมเข้าใจนะเพราะผมเองก็เป็นเหมือนกันคือเรามักจะคิดว่าที่เราพยายามมาทั้งหมดเนี่ยมันไร้ความหมายไปเลยเพราะว่าเราพลาดครั้งนี้เพียงครั้งเดียวหรือในอนาคตก็ไม่มีเหตุผลที่เราต้องพยายามทำสิ่งที่เราทำอยู่ณตอนนี้ต่อไปเพราะว่าเราได้ทำพลาดไปแล้วครั้งหนึ่งตอนนี้ครับผมเหมือนเป็นตราบาปไปนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับเมื่อไหร่ที่เรายอมจมปลักอยู่กับความคิดนี้และเปิดรับความคิดนี้นะครับเมื่อนั้นครับผมคือจุดจบของวินัยการผิดพลาดไม่ได้แปลว่าวินัยเราสิ้นสุดครับผมแต่มันเป็นแค่โอกาสให้เราได้ reflect ดูแล้วก็ลองสังเกตดูว่าไอ้ข้อผิดพลาดนี้นะครับมันเกิดขึ้นจากการที่เราวางระบบในการทำงานเราไม่ดีหรืออาจจะเป็นที่ตัวเราเนี่ยครับขาดวินัยเองเมื่อไหร่ที่เราได้คำตอบแล้วนะครับหน้าที่ของเราคือแก้ไขครับผมแล้วก็ทำต่อไปในสิ่งที่เรา plan ไว้จะทำต่อไปเรื่อยๆครับอย่าหยุดเพราะความผิดพลาดครับผมเพราะลองนึกตามผมดูนะครับผมเองเนี่ยเริ่มออกกำลังกายมาตั้งแต่ตอนม สี่ ม ห้าและตอนนั้นเนี่ยผมสัญญาตัวเองว่าจะออกกำลังกายให้ได้ทุกวันวันละ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงแต่เพื่อนๆก็รู้ครับผมว่าบางทีเนี่ยถ้าผมอ่านหนังสือหนักหรือว่าตารางการทำงานของผมมันเครียดเกินไปนะครับผมก็ไม่มีเวลาออกกำลังกายจริงๆครับและมันก็มีหลายครั้งครับผมที่ผมพลาดไม่ได้ออกกำลังกายตามวันที่ผมวางไว้แต่ผมก็ไม่ได้หยุดออกกำลังกายนะครับเพราะลองนึกดูสิว่าถ้าสมมติเราออกกำลังกายมาแล้วสามร้อยวันวันที่สามร้อยหนึ่งเนี่ยเราพลาด แต่ว่าถ้าสมมติเราไม่ได้หยุดออกกำลังกายและออกกำลังกายต่อแต่วันนั้นเป็นต้นไปนะครับมันก็เหมือนกับว่ามันไม่มีผลกระทบอะไรกับตัวเราเลยจริงไหมครับหุ่นเราก็ยังดีเหมือนเดิมเพราะท้ายที่สุดแล้วนะครับเราไม่ได้ถูกตัดสินโดยความผิดพลาดครับผมแต่ถูกตัดสินโดยความพยายามทั้งหมดของเราครับผมดังนั้นเนี่ยทำผิดพลาดก็แค่ทำต่อไปครับผมอย่ายอมแพ้ครับเทคนิคที่แปดเนี่ยครับผมก็คือโฟกัสที่การกระทำไม่ใช่เป้าหมาย หลายครั้งเวลาให้เรามีเป้าหมายอะไรยิ่งใหญ่นะครับผมอย่างอยากหาเงินล้านให้ได้อยากสอบติดคณะในฝันหรือบางทีเนี่ยอยากมีซิกแพคครับผม เป้าหมายเหล่านั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีครับผมและทุกครั้งที่เรานึกถึงมันเนี่ยมันก็มีกำลังใจ แต่สิ่งที่หลายคนเนี่ยครับผมมักจะชอบลืมไประหว่างที่เรานึกถึงเป้าหมายนั้นและมีความสุขดื่มด่ำกับมันนะครับคือบางทีเนี่ยเป้าหมายที่เราตั้งมันไม่ได้ได้มาง่ายอย่างที่เราคิดไว้ครับผมและบางทีเนี่ยต้องอาศัยความพยายามเป็นระยะเวลานานมากๆครับ ดังนั้นเนี่ยครับผมสิ่งที่ผมอยากให้โฟกัสมากกว่าเป้าหมายเนี่ยคือกระบวนการการทำงานเพราะบางทีนะครับผมเป้าหมายเนี่ยมันใช้เวลานานมากๆและถ้าเราไปพึ่งแต่ความรู้สึกอยากทำงานหรือเมื่อไหร่ที่เรามีแรงจูงใจในการทำงานนะครับถ้าเราพึ่งแค่สิ่งเหล่านั้นนะครับบางทีทำงานไปแค่แป๊บเดียวหรือว่าทำตามเป้าหมายเราออกกำลังกายแค่แป๊บเดียวเนี่ยเราก็เหนื่อยแล้วก็หมดไฟครับ สิ่งที่เราควรทำก็คือพยายามหากระบวนการการทำงานที่มีความสุขครับเพราะเมื่อไหร่ที่เราหลงใหลกับกระบวนการทำงานนะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นจุดที่ผลลัพธ์จะเกิดขึ้นมากที่สุดครับ อย่างตอนแรกๆที่ผมเริ่มทำ YouTube เนี่ยผมโฟกัสมากเลยนะผมอยากได้ผู้ติดตาม หนึ่งแสน คนแต่ไปๆมาๆครับผมผมว่าเลิกโฟกัสกับสิ่งนั้นไปเพราะว่าผมรู้สึกว่าโฟกัสไปเท่าไหร่เนี่ยผู้ติดตามผมก็ไม่ถึงแสนสักทีแต่เมื่อปีที่แล้วที่ผมกลับมาเริ่มทำ YouTube ใหม่นะครับผมปรับ mindset ของผมและแทนที่จะไปโฟกัสว่าผมจะทำให้ผมมีผู้ติดตามเยอะที่สุดผมไปโฟกัสกับการทำคลิปวิดีโอที่ผมรู้สึกสนุกมากที่สุดและคนดูได้รับประโยชน์มากที่สุดครับ แค่ปรับ mindset แบบนี้นะครับผมไม่รู้ทำไมเหมือนกันครับผมแต่ว่าผลลัพธ์เนี่ยผู้ติดตามผมพุ่งขึ้นเยอะมากๆเลยครับและตอนนี้เนี่ย channel ของผมก็อยู่ในระดับที่ผมพึงพอใจพอสมควรครับแล้วก็หวังว่ามันจะโตต่อไปเรื่อยๆเพราะการทำคลิปแบบนี้เนี่ยครับผมรู้สึกมีความสุขและ enjoy กับมันมากๆครับไม่ได้หนักเกินไปแถมมันเป็นกระบวนการทำงานที่ยั่งยืนมากๆที่ผมพูดไปทั้งหมดนี้นะครับผมก็เป็นคำแนะนำเรื่องการมีวินัยที่ผมได้ดึงมาจากเรื่องราวชีวิตส่วนตัวของผมครับและน่าจะเป็นหลายๆอย่างที่ผมได้นั่งตกผลึกดูเองว่ามันเป็นข้อคิดที่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะได้รับประโยชน์จากมันสุดท้ายนี้ท่านเพื่อนคนไหนถูกใจคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดดูคลิปสองคลิปบนหน้าจอตอนนี้เลยนะครับคลิปนี้จะพูดเกี่ยวกับวิธีทำยังไงให้มีวินัยครับผมซึ่งวิธีเหล่านั้นเนี่ยผมเป็นวิธีที่ถูกพิสูจน์โดยวิทยาศาสตร์ครับผมเช่นเดียวกันครับอันนี้ก็เป็นวิธีการตั้งเป้าหมายยังไงให้เราสามารถทำมันได้ครับผมซึ่งคลิปนี้ผมได้ลงตั้งแต่ต้นปีแต่ผมรู้สึกว่ามีประโยชน์กับเพื่อนจริงๆครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่สนใจอะไรแนวๆคลิปนี้ครับถ้าสนใจสามารถกดดูได้เลยนะครับ